ဒီအလ okay. ု yes, ံးမြင no ့်မြင်လာပါကျွန်မဒီဒီခါနောက်ထပ်တတိယမြောက်ဗီဒီယိုပေါ့နော် D3 ဒီ3မှာသောတံဈာန်သဘောသောထာသောအရောထန်ပလင်ပလင်အောက်ခံပလင်ပေါ့နော်ဈာန်ဈာန်ဟိုဟိုဒီနေရာနည်းနည်းလိကအောက်ခံနည်းနည်းဈာန်ဆက်ပြီးတော့ပြန်တက်မယ်ပြန်နေ ที่เราอ่อันนี้นดีเสียงสูงเสียงสูงอันนี้ดี อุมะซาจังนั่นมโนมอนโธนั่มโทนั่มอโโ ทผไม่ถูกผูอทาทาไม่ทผูท่ 西边的路 no。No. ชวานเนมันมีกี่สามชิ่พี่พี่ในนที้รู้ไหม้อถงยกพ่อเลยใช่ไหมทอถงเสียงสูงเนาะผอถางเชียร์ประเด็นเรื่องดีเนี่นยตะอุลยเนาะทองงอ,ทอุงอถงทออุงอถงเอ็กไอะดียวถงขอเนาะลัสติก ปิ้งยยี่สิบนกสัที่การสมาธิเดียวส่ยกยากัวนี่งกส่งสองกสยี่สิบห้าเอน่มากิน น้นนั่โออารโลตัวนัตตาเนพเบียโฮอารโหันท่าหัิศตาท่าหัิตตาล้วเิงนนี่ยสุมาเทโทรท่าหนี่ยนหนเดีวโทรทงที่ราทงชาไทยนละ เชียโถงมเนียนะอัตตาเนีกองโงชาติกงปวงมันนเนให้มการันตีตางที่รูักวสรงเชีชาเรื่องรากวนดีเจไทยมาอดเดอร์หลเยนิวยมาฮอดเดอร์ทาริยะการ์สทออุมงงอโงท้ออุมงงอโงงชาติไทยปงมันชียถง ไปเซโน่เองิเงี้ยเชียเชียรถงถุงอ่ะตีเเนี่ยถุงดีกาถวถุงถุงถวถุงชาด้ถุงชาในงินเราใช้ในงินเราถุงชาด ยาวซอมบีเดเดตอโนนูออม่านูชวาจั๊กกูเดียวแล้วตะบิวนี่เนี่ยต้องไหนกันนูตะหนีลีตาลีเนี่ยได้เนี่ยตะชีเยือนบานูเอาอะไรครับนูเอาอะไรครับอะลูเมนตัมนี่ชุม3ที่เนี่ยตะเนี่ยกูว่าอีหลาโดมတွေ့อ่ะได้ตรงนั้นนูตะหนีลีอยู่ในตรงเนี่ยนูจั๊กกูแลตรงเนี่ย นี่แค่นี้ก่อนนะครับทีนี้เอาไปทํามาวิดีโอเดียวจีนานเลยหยิบไปเลยเนาะอารมณ์สิเมนูนี้นะครับ